โอเคค่ะ ต่อนะคะจากวิดีโอที่แล้วเนาะ อันนี้จะเป็นเรื่องของตารางธาตุนะคะ จริงๆเนี่ยครูก็อยากให้หนูท่องนั่นแหละเนาะ แต่ว่ามันก็คงจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะ แต่งานของหนูก็คือหนูจะต้องท่องนะคะ ตัวของธาตุแล้วก็สัญลักษณ์ธาตุนะคะ หน้าที่ 67 ให้ได้เนาะ มีอยู่ประมาณเกือบๆ20 ตัวนะคะ หนูจะต้องจำสัญลักษณ์ของมันให้ได้ ทีนี้เรามาดูตารางธาตุตรงนี้กันดีกว่านะคะ อันนี้อยู่ในหนังสือนะลูกหน้า 66 นะคะ ทีนี้ ตัวที่หนูจะต้องทราบนะคะ ก็คือเป็นคุณสมบัติเป็นลักษณะพิเศษของธาตุแต่ละตัวเนาะ หนูจะเห็นว่ามันมีสีที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง นะคะลูก แล้วก็ มีทั้งที่เป็นสีเขียว สีชมพู แล้วก็สีเทาใช่ไหมคะ ทีนี้แต่ละตัวหมายความว่ายังไงอ่ะหนูดูข้างบนนะคะ หนูจะเห็นว่ามันมาร์กไว้นะลูกนะว่า ถ้าสมมติว่าเป็นสีเหลือง มันคือธาตุอะไรลูก หนูลองดูสิ สีเหลืองคือธาตุโลหะ นะคะ สีเหลืองเนี่ยคือบ่งบอกว่าเป็นธาตุโลหะ นะลูกนะ สีเหลืองเป็นธาตุโลหะ โอเคไหม สีเหลืองเนี่ยบ่งบอกว่ามันเป็นโลหะ นะคะลูก สีชมพูเป็นอะโลหะนะคะ สีเขียวเป็นกึ่งโลหะ แล้วก็ สีเทานะคะ เป็นแก๊สเฉื่อย นะคะลูก ทีนี้ปกติถ้าสมมุติว่าเราเรียนในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะลูกนะ สิ่งที่หนูจะต้องท่องมีอะไรบ้างนะคะ หนูจะต้องท่องนะคะ หมู่ 1 จนถึงหมู่ 8A นะคะ อยู่ตรงไหน หนูลองดูซิ A อยู่ตรงไหนลูก หนูเห็น A ไหม A อยู่ที่ไหนคะ A อยู่นี่ค่ะ นี่ อันนี้คือธาตุหมู่ที่ 1 ค่ะ ที่หนูจะต้องท่อง หมู่ 1A นะคะ มีอะไรบ้าง ลิเธียม โซเดียม โพแทสเซียม รูบิเดียม ซีเซียม แล้วก็แฟรนเซียม นะคะ อย่างเงี้ยเวลาที่พี่เขาท่องกันเนาะ อันนี้คือพี่ในลักษณะที่เป็นพี่ที่โตแล้วเนาะ ของม.ปลายนะคะ เป็นพี่สายวิทย์ นะคะลูก ต่อมาค่ะ หมู่ที่2ค่ะ หมู่ที่2คืออันนี้ลูก หมู่ที่2ก็คือช่อง2 ในหน้า 66 หนูไปดูก็ได้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เบริลเลียม แมกนีเซียม แคลเซียม สตรอนเซียม แบเรียม แล้วก็เรเดียม นะคะ อันนี้คือธาตุหมู่ที่2 ทีนี้ตรงกลางหมู่ B หนูเห็นไหม ตรงกลางเป็น IB เห็นไหมลูก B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  ลงท้ายด้วย B ตัวนี้ไม่ต้องจำนะคะ มีบางตัวเท่านั้นที่เราแบบรู้จักนะ อย่างเช่นซิงค์ สังกะสีตัวเนี้ย copper ทองแดง Ni นิกเกิล โคบอลต์ เหล็กนะคะ แมงกานีส อย่างเงี้ยค่ะ โครเมียม อย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบว่าเราพอจะรู้จักเนาะ แต่ว่าเราไม่เอาเนาะ ให้รู้ไว้บ้างก็ได้นะคะ ทีนี้ดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นธาตุหมู่3นะคะธาตุหมู่3หนูเห็นสีเขียวไหมสีเขียวคือการเป็นกึ่งโลหะนะคะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ1ตัวของหมู่3เป็นโลหะก็คือโบรอน นะคะตัว B คือโบรอนเนาะโบรอนอลูมิเนียมแกลเลียมอินเดียมแล้วก็แทลเลียม นะคะ ต่อมาอันนี้หมู่ที่4ลูก นะคะหมู่ที่4คาร์บอนตัวแรกเป็นอะไรลูกสีชมพูเป็นอะโลหะนะคะคาร์บอนเป็นอะโลหะเนาะ ซิลิคอน นะคะ เจอร์เมเนียมนะคะทินแล้วก็ลีดนะคะมีสีเขียวมีซิลิคอนกับเจอร์เมเนียมเนาะที่เป็นกึ่งโลหะ นะคะต่อไปอันที่5หมู่ที่5นะคะ ไนโตรเจนฟอสฟอรัส อาร์เซนิก แล้วก็บิทูมินัสนะคะ หนูดูซิ อะไรที่เป็นอะโลหะบ้าง ไนโตรเจน ฟอสฟอรัสถูกไหมสองตัวนี้เป็นอะไรลูกกึ่งโลหะ นะคะต่อมาหมู่ที่6นะคะออกซิเจนซัลเฟอร์ซิลิเนียมเทลเลียมนะคะ อะไรที่เป็นอะโลหะลูกออกซิเจนซัลเฟอร์แล้วก็ซิลิเนียมเห็นไหมคะ ธาตุหมู่ที่7ปุ๊บ นะคะฟลูออรีนคลอรีนโบรมีนไอโอดีนแล้วก็แอสทาทีนนะคะ ของหมู่ที่7นี่มีแอสทาทีน AT ตัวเดียวที่เป็นกึ่งโลหะที่เหลือเป็นอะโลหะนะคะส่วนสีเทานะคะนี่คือหมู่ที่8อันนี้เป็นอะไรลูก แก๊สเฉื่อยนะคะมีอะไรบ้างฮีเลียมนีออนอาร์กอนคริปตอนซีนอนเรดอนนะคะในนี้อาจจะไม่ชัดให้หนูเปิดหนังสือหน้าที่66นะคะลูกให้หนูศึกษาหน้า66ก็ได้ นะคะหน้า66ในหนังสือของหนูนะคะเป็นตารางธาตุเช่นเดียวกันนะลูกนะโอเคไหม อันนี้คือตารางธาตุนะคะจริงๆก็คืออยากให้ท่องนั่นแหละให้หนูได้สัญลักษณ์ทีนี้ตารางธาตุแต่ละตัวเนี่ยที่หนูเห็นที่เขาเขียนในตัว B ตัว AL อะไรเงี้ย GA อย่างเงี้ยค่ะคือเขาได้มาได้ยังไงเขาจะใช้อักษรภาษาอังกฤษนะคะตัวพิมพ์ใหญ่เริ่มต้นตัวแรกหรือใช้ภาษาละตินนะคะใช้ภาษาละตินก็ได้นะคะตามหน้า67นะคะ67ถ้าหนูดูนะคะนักเรียนหนูจะเห็นว่าชื่อภาษาอังกฤษนะคะตัวแรกคาร์บอนนะคะหนูเปิดหนังสือหน้า67ค้างไว้ด้วยก็ได้นะลูกคาร์บอนนะคะชื่อภาษาอังกฤษก็คาร์บอนคือมีชื่อภาษาอังกฤษฉะนั้นสัญลักษณ์เราเอาภาษาอังกฤษ ตัวขึ้นต้นตัวแรกมาใส่ก็คือตัว C อยู่ธาตุหมู่ที่4เห็นไหม ตัวถัดไปตัวที่2แคลเซียมนะคะแคลเซียมนะลูกมีชื่อแค่ภาษาอังกฤษนะคะถ้าเราเขียนแค่ตัว C ตัวเดียวแปลว่าอะไร มันก็จะไปซ้ำกับคาร์บอนถูกไหม ฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้2ตัวก็คือตัวแรกใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวที่2เป็นตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กนะคะฉะนั้นแคลเซียมอยู่ธาตุหมู่ที่2ค่ะอยู่นี่ แคลเซียม ต่อมาเอาตัวที่มันแปลกดีกว่าค่ะ ทองแดงค่ะ ตัวที่ 4 ทองแดงนะลูก ทองแดงนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษคือ copper CO นะคะ PPER copper ถ้าเราใช้ตัว C อ่ะก็ไปซ้ำกับคาร์บอน ถ้าเราใช้ตัว C ใหญ่ตัว O เล็กก็ไปซ้ำกับโคบอลต์ซึ่งเป็นธาตุกัมมันตรังสีนะคะ ก็ไม่ได้ ฉะนั้นเขาก็เลยเลี่ยงมาใช้ภาษาละตินค่ะ หนูดูทองแดงนะ ภาษาละติน cuprum นะคะ Cu ฉะนั้นสัญลักษณ์ก็เลยเป็น Cu เห็นไหมลูกนะคะ ลักษณะแบบนี้เนาะถ้ามีชื่อภาษาอังกฤษก็ใช้ชื่อภาษาอังกฤษ ถ้ามีชื่อภาษาละตินด้วย เขาจะนิยมใช้ภาษาละตินแทนนะคะ โดยที่ถ้าตัวอักษรตัวแรก มันไปซ้ำกับธาตุอื่น เขาก็จะพ่วงตัวอักษรตัวที่ 2 มาด้วย แต่เขียนในลักษณะตัวพิมพ์เล็ก ตัวแรกจะขึ้นต้นด้วยอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่แบบนี้ค่ะ หน้า 67 นะคะ หนูลองศึกษาหน้า 66 เพิ่มเนาะ เขาก็จะบอกอยู่แล้วค่ะ สีข้างล่างก็จะมีอยู่แล้วเนาะว่าอะไรแทนธาตุอะไรบ้างนะคะดูตรงนี้ก็ได้ ในหนังสือหน้า 66 ตรงนี้เราจะเห็นว่าธาตุนะคะ เขาจะบอกไว้อยู่แล้วลูกเห็นไหมคะว่าอะไรบ้าง สีเขียวค่ะ สีเขียวตรงนี้นะลูกนะ สีเขียวนะคะ สีเขียวแทนธาตุที่เป็นโลหะ ชมพูเป็นอะโลหะ สีส้มเป็นกึ่งโลหะนะคะ แล้วก็สีฟ้าตัวนี้เป็นแก๊สเฉื่อยนะลูกนะ โอเคนะคะ แล้วก็ให้หนูท่องหน้า 67 นะคะ ท่องอะไรบ้าง ให้หนูดูค่ะ ชื่อ เช่นอาร์กอน ชื่อภาษาไทยนะคะ ดูนะ อาร์กอนมีภาษาอังกฤษ เห็นปะเขาก็เลยต้องใช้ชื่อภาษาอังกฤษมาเป็นตัวของสัญลักษณ์ก็คือ AR A ใหญ่ R เล็ก เห็นไหมทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งอ่ะ ถ้าเป็นประหลอด ประหลอดนะคะ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Mercury แต่มีชื่อภาษาละตินด้วย เห็นปะฉะนั้นเขานิยมใช้อะไรลูก เขาใช้ภาษาละตินค่ะ เห็นไหม Hg เห็นไหมลูกนะคะ เนี่ย ฉะนั้นงานที่ครูจะให้หนูท่องนะคะ หน้า 67 ให้หนูท่องชื่อภาษาไทยกับตัวหลังเนี่ยค่ะ สัญลักษณ์ธาตุเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยวกลางภาคจะมีออกข้อสอบนะคะ ลูกการบ้านมีแค่นี้นะคะ ท่องชื่อนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของธาตุตรงนี้ให้หมด โอเคค่ะ